ใกล้จะถึงวันกำหนดคลอดแล้ว แต่กองลิสต์ของใช้จำเป็นสำหรับลูกน้อย และคุณแม่ก็ดูจะยาวเหยียดจนปวดหัวใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับช้อปปิ้งของใช้จำเป็นสำหรับแม่และเด็กแบบฉลาดฉลาด ที่จะช่วยให้คุณเตรียมตัวอย่างไร้กังวล แถมงบไม่บานปลายอีกด้วย หัวใจสำคัญของการช้อปปิ้งครั้งนี้คือการวางแผนค่ะ ก่อนอื่นเลย ลองสำรวจดูว่าจริง ๆ แล้วคุณต้องการอะไรบ้าง อะไรที่จำเป็นจริง ๆ อะไรที่อาจจะยังไม่จำเป็นต้องซื้อตอนนี้ หรืออะไรที่สามารถยืมจากเพื่อน ญาติ หรือซื้อเป็นมือสองสภาพดีได้ การทำลิสต์ของใช้ให้ละเอียดจะช่วยให้คุณไม่หลงไปกับการซื้อของที่เกินความจำเป็นค่ะ เคล็ดลับเด็ด ๆ ก็คือการเปรียบเทียบราคาค่ะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจซื้อที่ร้านแรกที่เจอ ลองเช็คราคาจากหลาย ๆ ร้าน ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ บางทีส่วนลดหรือโปรโมชั่นพิเศษอาจช่วยให้คุณประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ อีกหนึ่งวิธีที่ดีคือการรอช่วงโปรโมชั่นค่ะ ห้างร้านต่างๆ มักจะมีช่วงลดราคาพิเศษสำหรับสินค้าเด็กโดยเฉพาะ ลองติดตามข่าวสาร หรือสมัครรับอีเมลแจ้งโปรโมชั่นไว้ก็ดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่มือใหม่อาจจะคิดว่าต้องซื้อขวดนมจำนวนมาก แต่จริง ๆ แล้วในช่วงแรกลูกอาจจะยังทานนมแม่เป็นหลัก หรือคุณแม่อาจจะยังไม่แน่ใจว่าลูกจะชอบขวดนมยี่ห้อไหน การซื้อมาสำรองไว้เพียงไม่กี่ขวดก่อน แล้วค่อยซื้อเพิ่มเมื่อทราบความต้องการที่แท้จริง จะช่วยลดความสิ้นเปลืองได้ค่ะ หรือเสื้อผ้าเด็ก พอโตเร็วมากๆ ซื้อมาหลายชุดเกินไป ก็อาจจะใส่ไม่ทัน การเลือกซื้อแบบที่ปรับขนาดได้ หรือซื้อเผื่อโตนิดหน่อย ก็เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดค่ะ การนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋า แต่ยังเป็นการลดขยะ และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าอีกด้วยนะคะ คุณจะได้มีเงินเหลือไปใช้จ่ายในส่วนอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับครอบครัว หรือเก็บไว้เป็นเงินสำรองก็ได้ค่ะจำไว้ว่าการเตรียมตัวสำหรับลูกน้อย ควรมาพร้อมกับความสุขและความสบายใจนะคะช้อปปิ้งอย่างมีสติ วางแผนให้รอบคอบ แล้วคุณจะพบว่าการเป็นคุณแม่มือใหม่ ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปแน่นอนค่ะ